เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ อย่านะ เรามีอะไรจะบอกทุกคนแหละ ซิมโกโม ห้าจี โปรแรงๆ ที่ออนไลน์ Gen Choose เองได้ นี่ เป็นเน็ต ห้าจี ที่ใช้สัญญาณคุณภาพจาก AIS เออ ซึ่งเขาเนี่ยมี สอง แบบให้เลือกในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง อืม แบบที่ หนึ่ง แพ็คเน็ต ห้าจี เต็ม speed แบบรายปี ได้เน็ตเต็ม speed ห้าสิบ กิกะไบต์ แล้วก็โทรอีก ห้าสิบ นาที มีใครเป็นสายตี้เกมกับเพื่อนหรือเปล่า แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ แบบ สอง แพ็คเน็ต ห้าจี ไม่อั้นแบบรายเดือน เน็ตเต็ม speed สิบห้า กิกะไบต์ เล่นเน็ตต่อไม่อั้น สิบ เมกะบิต per sec โทร หนึ่งร้อย นาที ฟรี AIS Super Wi-Fi ขอบอกเลยว่าเราจะทำอะไรก็ได้จริงๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะแบบดูหนัง ฟังเพลงเล่นออนไลน์ โหลดไฟล์งานอะไรอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเน็ตหมดแน่นอนอะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน คือทุกอย่างเนี่ยจัดการได้ทางออนไลน์หมดเลย ทุกคนนะคะสามารถซื้อซิมได้ทางเว็บ gomo dot th หรือว่าจะซื้อผ่าน Marketplace นะคะ ก็คือ Shopee Lazada หรือไม่ก็ เจ ดี Central ได้เลยค่ะ